คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปดูเรื่องราวของปริศนาศิลปะโบราณพันปี หินสลักริมผาทั่วอเมริกาเหนือ เป็นเวลานับพันปีมาแล้วที่ชนพื้นเมืองสลักสลาวและวาดเรื่องราวของตนไว้ทั่วบริเวณที่ปัจจุบันคือทวีปอเมริกาเหนือ ทุกวันนี้เมื่องานศิลปะโบราณเหล่านี้ได้รับการค้นพบมากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญทั้งชนพื้นเมืองและไม่ใช่ชนพื้นเมืองกำลังเปิดเผยมรดกทางวัฒนธรรมอันรุ่มรวยให้เป็นที่รู้จักครับ ยังมีสิ่งที่เราไม่ทราบแน่ชัดอีกมากมายเกี่ยวกับงานศิลปะโบราณของชนพื้นเมืองโบราณ มันถูกทำขึ้นเมื่อไรกันแน่ มันมีความหมายอะไรต่อผู้สร้างสรรค์มันขึ้นมา กระนั้นเรายังสามารถเรียนรู้อะไรมากมายจากงานศิลปะเหล่านี้ ซึ่งถูกสลักบนหิน วาดบนศิลา ขีดเขียนในโคลน หรือสกัดเข้าไปในพื้นผิวโลก ไม่แน่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือสังคมชนพื้นเมืองอเมริกันที่รุ่มรวยได้อาศัยอยู่บนพื้นดินอันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้ หรือเกาะเต่า อย่างที่ชนพื้นเมืองหลายเผ่านิยมเรียกอเมริกาเหนือมาหลายหมื่นปีแล้ว ภาพสลักหิน ภาพเขียนสี และภาพสลักบนพื้นดินอันซับซ้อนเหล่านี้ ช่วยเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันและอนาคตสำหรับชุมชนที่สืบเชื้อสายจากชนพื้นเมือง ศิลปะเหล่านี้สื่อถึงการกลับบ้าน และการฟื้นฟูวิถีชีวิตดั้งเดิมที่เกือบสูญสิ้นไป เราโชคดีมากครับที่ยังมีศาสนาวัฒนธรรมและภาษาของเราทุกเผ่าเข้าใจเรื่องการต่อสู้เพื่อปกปักรักษาสิ่งเหล่านั้น หัวหน้าเผ่าชอนีเบนบาน กล่าวและเสริมว่าชาวอเมริกันมากมายหลงลืมไปแล้วว่าพื้นดินเองนั้นเป็นที่เคารพบูชาและในทวีปอเมริกานี้พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของเราเป็นของชนพื้นเมือง ช่างภาพสตีเวน อันวาเรส บันทึกภาพสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติมานานเกือบ 3 ทศวรรษ เขาก่อตั้งองค์กรไม่แสวงกำไรชื่อ Ancient Art Archive หรือคลังงานศิลป์โบราณขึ้นเมื่อปี 2016 เพื่อทำหน้าที่เป็นบันทึกที่มีชีวิตของภาพวาดและภาพสลักยุคก่อนประวัติศาสตร์ทั่วโลก ภูมิทัศน์บอกเล่าเรื่องราวของตัวเองครับ อันวาเรสกล่าว สิ่งที่เกิดขึ้นกับมันเมื่อเวลาผ่านไป ใครอาศัยอยู่ที่นั่น และสิ่งที่พวกเขาทำคุณแยกงานศิลปะจากสถานที่ที่มันดำรงอยู่ไม่ได้หรอกครับสำหรับนักโบราณคดีนักมานุษยวิทยา นักชาติพันธุ์วิทยา ศิลปิน และผู้เก็บรักษาความรู้อื่นๆ ทั้งที่เป็นชนพื้นเมืองและไม่ใช่ชนพื้นเมือง ผู้ใช้เวลามากมายศึกษาและอนุรักษ์งานศิลปะเหล่านี้ พวกมันเป็นทั้งผลงานชิ้นเอกและสิ่งมหัศจรรย์ที่ยืนหยัดผ่านร้อนผ่านหนาวมานานหลายศตวรรษ เพื่อให้พวกเราได้พิศวงกับมันในปัจจุบันพวกเราไม่มีใครอยากจากโลกนี้ไป โดยไม่ทิ้งอะไรไว้ให้จดจำหรอกครับ นักโบราณคดีโจวัตคินเผ่าช็อกทอ บอกและเสริมว่า ศิลปะบนแผ่นหินให้โอกาสเราแบ่งปันความเข้าใจอันลึกซึ้งจากคนที่ไม่ได้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้ว งานศิลปะนี้เป็นการยกย่องให้เห็นคุณค่าและยกย่องมรดกที่ชนพื้นเมืองโบราณทิ้งไว้เบื้องหลัง ทั้งยังกระตุ้นเตือนให้ยอมรับความบอบช้ำที่ชุมชนพื้นเมืองต่างๆ ต้องกล้ำกลืน ทั้งบนเกาะเต่าและที่อื่นๆ นี่คือสิ่งย้ำเตือนว่าชนพื้นเมืองอเมริกันอยู่ที่นี่มาเนิ่นนานแล้วและเสียงเรื่องราวตลอดจนงานศิลป์จากอดีตของเรามีคุณค่าความหมายทัดเทียมกับสิ่งที่เราสร้างขึ้นในปัจจุบัน และสิ่งที่เราจะสร้างขึ้นในอนาคต ศิลปะโบราณที่เรานำเสนอสิ่งแรกก็คือ ภาพสลักหินทรีริเวอร์ส 800-1,400 ปีก่อนรัฐนิวเม็กซิโก ภาพสลักหินซึ่งเชื่อกันว่าเป็นรูปแมวขนาดใหญ่ที่ส่วนหางเป็นงูหางกระดิ่ง สลักขึ้นโดยชาวฮอนาดาโมกอลลอนเป็นหนึ่งในภาพสลักหินจำนวน 21,000 ภาพที่กระจุกตัวอยู่อย่างหนาแน่น บนสันเขาบะซอนยาว 1.5 กิโลเมตร โดยมีฉากหลังเป็นเทือกเขาเซียร่าบลังกาอันงดงาม รอยเท้าที่ประทับไว้ตลอดกาลในตะกอนที่อุดมไปด้วยยิปซัมในอุทยานแห่งชาติไวท์แซนด์ รัฐนิวเม็กซิโกเหล่านี้มีอายุเก่าแก่กว่า 20,000 ปี และพลิกสมมติฐานก่อนหน้านี้เกี่ยวกับระยะเวลาที่มนุษย์อาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ เป็นเรื่องบังเอิญทางภูมิศาสตร์ธรณีวิทยาและภูมิอากาศวิทยาที่พวกเขาอยู่ที่นั่นครับ นักโบราณคดีโจวัตคินส์กล่าว คุณสามารถเห็นเส้นทางที่ผู้คนใช้เดินข้ามพื้นแผ่นดินนี้เมื่อ 20,000 ปีก่อน ศิลปะโบราณชิ้นถัดมา ถ้ำไม่มีชื่อหมายเลข 19 1,500 ถึง 2,000 ปีก่อนรัฐแอลาบามา เมื่อถึงตอนที่พวกเขาสังเกตเห็นรอยจางๆ นักสำรวจถ้ำอลันเครสเลอร์ และนักโบราณคดียอนซีเมกก็ศึกษาศิลปะถ้ำด้วยกันมาเป็นเวลาหลายปีในพื้นที่ที่แสงธรรมชาติส่องไม่ถึง แต่ต้องรอจนกระทั่งช่างภาพสตีเวนอันวาเรสใช้เทคโนโลยีการทำแผนที่จากภาพถ่ายสร้างแบบจำลองสามมิติขึ้นมา พวกเขาจึงสามารถเห็นเค้าโครงร่างคล้ายมนุษย์สูง 2 เมตร สวมเสื้อผ้าอย่างผู้สูงศักดิ์ได้จริงๆ ภาพนี้เป็นหนึ่งในภาพร่างที่ซับซ้อนและเสียหายง่ายมากหลายพันภาพ ซึ่งเรียกว่าภาพสลักโคลน ภาพเหล่านี้ประดับบนเพดานคูหาขนาด 460 ตารางเมตร บางจุดสูงแค่ 60 เซนติเมตร ต่อมาครับ ภาพโบราณโรเชสเตอร์ 700 ถึง 4,000 ปีก่อนรัฐยูทาห์บนคาบสมุทรแคบๆ เหนือจุดที่โรเชสเตอร์วอชและมัดดีครีกมาบรรจบกัน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นแหล่งภาพสลักหินและภาพเขียนสีรูปแบบเบอริเออร์แคนยอนและฟรีมอน 13 กลุ่ม กลุ่มหลักเป็นภาพต่างๆมากกว่า 100 ภาพ รวมถึงสัตว์ร้ายในตำนาน และภาพที่มองออกได้มากกว่าว่าเป็นสัตว์และพืช ผู้อาวุโสทางจิตวิญญาณแลรี่เซสพุช เผ่ายูทและนักโบราณคดีเจมี่โฮลิงเวิร์ธ เผ่านาวาโฮ อธิบายว่าสายรุ้งอาจบ่งชี้ถึงความเชื่อมโยงกับโลกวิญญาณ พรหรือพลังที่ช่วยปกป้อง หรืออาจเป็นเพียงคำวิงวอนขอฝนในภูมิอากาศแห้งแล้ง ศิลปะโบราณชิ้นถัดมาครับ ภาพสลักหินโทล่า 400-500 ปีก่อนรัฐไวโอมิง ผาหินทรายซึ่งได้รับการบรรจุในระเบียนสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งชาติเมื่อทศวรรษก่อนแห่งนี้ ประกอบด้วยภาพสลักหินมากกว่า 30 ภาพ กระจายอยู่ทั่วระยะ 150 เมตร วัตคินส์อธิบายว่าผลงานศิลปะของชนพื้นเมืองโบราณมักสะท้อนให้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างผู้คนกับสถานที่รวมถึงพืชพันธุ์สัมสัตว์และจักรวาลวิทยาของสถานที่นั้นๆ ตัวอย่างเช่นภาพม้าและผู้ขี่ที่เห็นนี้ ซึ่งศิลปินชนพื้นเมืองในที่ราบสลักขึ้นเพื่อเชิดชูความสัมพันธ์ที่มีมาช้านานระหว่างชนเผ่าพื้นเมืองกับม้า หินโขดนี้ยังมีภาพสลักเป็นรูปร่างคล้ายมนุษย์ นักรบ หมี และสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมอื่นๆ ศิลปะโบราณถัดมาครับ เนินดินรูปงู เซอร์เพนเมาส์ 900 ปีก่อนรัฐโอไฮโอ เมื่อปี 2021 ชาวเผ่าชอนี่กลับมายังมาตุภูมิของบรรพบุรุษเพื่อเรียกร้องเนินดินที่ทำเป็นรูปจำลองขนาดใหญ่ที่สุดในโลกคืน ต้นกำเนิดของเนินดินนี้ถูกนำไปใช้ในทฤษฎีวิทยาศาสตร์กำมะลอมาช้านาน คนของเราสร้างมันขึ้นมาไม่ใช่ยักษ์ ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวครับ หัวหน้าเผ่าชอนี่เบนบาร์นส์กล่าว งานวิศวกรรมโยธาอันน่าทึ่งนี้เป็นความพยายามครั้งใหญ่ของชุมชน ผมอยากให้คนของผมได้รับประสบการณ์หวนคืนสู่มาตุภูมิ การฟื้นฟูวิถีชีวิตดั้งเดิมที่เกือบสูญสิ้นไป และได้เห็นงูศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสร้างขึ้นจากดินที่บรรพบุรุษของเรากอบไว้ในมือ และศิลปะโบราณชิ้นถัดมา ภาพสลักบนดินทรายบลายธ์ 450-2,000 ปีก่อนรัฐแคลิฟอร์เนีย ภาพขนาดยักษ์ที่แตกต่างกันรวม 6 ภาพนี้ โดยขนาดใหญ่ที่สุดวัดได้ยาว 52 เมตร เป็นส่วนหนึ่งของภาพสลักบนพื้นดินหลายร้อยภาพที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในภูมิภาคตะวันตกของอเมริกา ภาพเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยการสกัดผิวหินทะเลทรายสีเข้มออกไปให้เห็นหินสีอ่อนกว่า แม้ยังไม่ทราบว่าใครคือศิลปินเบื้องหลังสิ่งที่เรียกกันว่าลายเส้นนัสกาของอเมริกาเหนือนี้ และเจตนาของพวกเขาชาวโมฮาวีและเคชานในแถบตอนล่างของแม่น้ำโคโลราโด เชื่อว่าภาพมนุษย์คือมาสแตมโฮผู้สร้างสรรพชีวิต ส่วนภาพสัตว์ต่างๆ คือตัวแทนของฮาตากุนย่าผู้ช่วยในการสร้างสรรค์ ศิลปะโบราณชิ้นถัดมา ภาพสลักหินทรีริเวอร์ส 800-1,400 ปีก่อนรัฐนิวเม็กซิโก แหล่งภาพสลักตามแนวชายขอบลุ่มน้ำทูลาโรซาอันเป็นส่วนหนึ่งของรอยแยกริโอกรันเดรฟแห่งนี้เป็นแหล่งที่มีภาพสลักหินที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแหล่งหนึ่งในแถบตะวันตกเฉียงใต้ภาพสลักกว่า 21,000 ภาพมีความหลากหลายในเชิงสัญลักษณ์และเทคนิคบางภาพเป็นรอยขูดบางภาพใช้หินสองก้อนเป็นค้อนและสิ่วสกัดเช่นภาพแกะเขาใหญ่ถูกแทงด้วยหอกและลูกศรภาพบนสุดครับนักวิจัยศิลปะบนหินมาการเร็ตเบริเออร์คิดว่าบริเวณนี้น่าจะเป็นสถานที่ที่ผู้คนมาชุมนุมกันตามฤดูกาลเพื่อค้าขายและประกอบพิธีกรรมเนื่องจากไม่พบถิ่นฐานอยู่อาศัยในบริเวณใกล้เคียงเลยต่อมาครับภาพเขียนสีฮอกสปริงส์ไม่ถึง 2,000 ปีก่อนรัฐยูทาห์นักโบราณคดีเคลวินโจนส์กล่าวว่าราชินีโมกิผู้ลึกลับได้ฐานันดรศักดิ์อย่างไม่เป็นทางการจากจุดสีขาวที่เรียงโค้งเหนือศีรษะซึ่งผู้พบเห็นหลายคนตีความว่าเป็นมงกุฎรูปคล้ายสัตว์ข้างตัวเธอมักตีความกันว่าเป็นสุนัขความที่อยู่ใกล้ทางหลวงสาย 95 และพื้นที่นันทนาการแห่งชาติแกรนด์แคนยอนภาพเขียนสีรูปแบบแบริเออร์แคนยอนขนาดใหญ่กว่าตัวจริงนี้ดึงดูดความสนใจจากนักผจญภัยมากมายภาพเขียนสีและภาพสลักหินอื่นๆประดับอยู่บนผนังหุบผาชันใกล้เคียงและชิ้นสุดท้ายภาพสลักหินเวดดิ้งร็อก 200-500 ปีก่อนรัฐวอชิงตันนักปีนเขารู้สึกโชคดีที่บังเอิญพบภาพสลักหินซึ่งไม่มีป้ายบอกบนชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกในเขตอุทยานแห่งชาติโอลิมปิกภาพสลักประมาณ 40 ภาพโดยศิลปินชาวมาคาซึ่งเห็นได้ดีที่สุดในช่วงน้ำลงเป็นภาพวาฬพรานเรือและสัญลักษณ์อื่นๆตามที่ชนพื้นเมืองเล่าสืบต่อกันมาหมู่บ้านโอเซตซึ่งเป็นหนึ่งใน5ชุมชนถาวรของเผ่ามาคาถูกโคลนถล่มจนเสียหายบางส่วนจากนั้นในปี 1970 พายุรุนแรงที่พัดกระหน่ำชายฝั่งเผยให้เห็นภาพสลักโบราณที่มีสัญลักษณ์คล้ายกันประมาณ 55,000 ภาพปัจจุบันพิพิธภัณฑ์มาคาทีนีอาเบซึ่งอยู่ใกล้เคียงนำภาพเหล่านี้บางส่วนมาจัดแสดงทั้งหมดคือปริศนาศิลปะโบราณพันปีหินสลักริมผาทั่วอเมริกาเหนือครับขอบคุณเรื่องราวจากเคทเนตสันและภาพจากสตีเวนอันวาเรสและขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ngthai.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ